สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับอยู่กับเกมคุณหมอเหมือนเดิมภาค2นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน part ที่3หรือเปล่านั่นแหละ part ที่3นะฮะก็เดี๋ยวแล้ว <laughs> เปิดคลิปด้วยแขนบ๊อบเดี๋ยวเราไปก่อนโทษทีฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป การ
And finally, an organ transplant.
tutorial ที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็น การ ทำงาน ที่ยากนิดนึงนะคือ
Remember to check the diagnostic scanner.
ทุกคนจะต้องดูผมอย่างละเอียดในการทำนะ ตอนนี้คือเรียกว่าบ๊อบมีปัญหาตรงปอดนะฮะตรง
To perform a successful transplant, the sick organs must come out.
ปอดเราจะต้อง ช่วย
The rest of the organs are optional.
ในการแบบ ทำอะไรวะ
Crack the ribs with something heavy to get at his lungs. Grab a scalpel and stick it into a lung to remove it. You can just rip organs out, but Bob will bleed out much more quickly.
ต้องช่วยบ๊อบในการเอาปอดออกนะฮะโดยเครื่องมือที่มีให้ก็จะมีไซรัปแดงนะฮะมี
Crack the ribs,
ถังน้ำแข็งนะถังน้ำ แข็งทำอะไรได้วะ
remove the old lungs, and pop in some new ones.
มีถังน้ำแข็งนะครับแล้วก็จะมี ไซลิงแดงแล้วก็จะมี น่าจะเป็นตับ ปอด นะฮะโดย ขั้นตอนแรกผมมองว่านะฮะจากการวินิจฉัยของผมแล้วนะฮะน่าจะต้อง
Crack the ribs,
เอาออก
remove the old lungs,
โดย การ
pop in some new ones.
เปิด กระดูกตรงบริเวณหน้าอกตรงไมโครคอนเดียตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้ อุปกรณ์ในการเปิดนะฮะคือน่าจะเป็นแก้วอันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเคาะก่อนนะ เคาะ
Crack the ribs, remove the old lungs, and pop in some new ones.
อ๋อมันน่าจะแตกครับน่าจะแตกแล้วใกล้แล้ว ได้ครับได้น่าจะ น่าจะไม่ได้ฮะน่าจะ
Wait a minute. Who are you?
น่าจะเบาไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงน่าจะไม่ใช่แก้วฮะน่าจะเป็น หรือใช้ขวดเทน้ำยาก่อนหรือเปล่า
Crack the ribs,
เพื่อป้องกันความเจ็บ ปวดของบ๊อบ
remove the old lungs,
เป็นไปได้ห
pop in some new ones.
รือจะขวดเคาะ นี่ฮะ นี่ไงป๊อกป๊อกป๊อกได้อยู่ทุกคนป๊อกป๊อกนี่ไงขวดฮะแล้วใช้ฝาขวดเปิดใช้ฝาขวดเปิดทุกคนเนี่ยใครที่ยังเล่นไม่เป็นดูผมเลยนะฮะคือเราสามารถใช้ฝาขวดในการเตาะได้นะฝาขวดเตาะนะฮะเสร็จแล้ว ครับ
Crack the ribs,
เรียบร้อยครับผม ก็จะได้ปอดแล้วนะฮะเราก็
remove the old lungs,
ต้อง
pop in some new ones.
เอาอะไรหยิบวะ นะฮะก็เดี๋ยว เลือดออกไหม ไม่ออกด้วยไหมโอ้โหการใช้ ที่ถูกต้องฮะคือเรียกว่าหลายคนอ้าว มีนี่ <laughs> มันมีค้อนด้วยเหรอวะหรือไม่ใช่ค้อนวะ <laughs> แต่ขวดก็ใช้ได้เหมือนกัน
Crack the ribs, remove the old lungs,
มันอีกหลักสูตรนึง
pop in some new ones.
มันคนละสูตรกัน อันนั้นเป็นแบบสูตรแบบอุปกรณ์เยอะผมเป็นอุปกรณ์แบบ แพทย์แบบ ชิวๆไง เราต้องเจาะ เอาออกมาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมอนุญาต จิ๊บ แล้วดึงออก
Crack the ribs,
เนี่ย <laughs> ได้ปะได้
remove the old lungs,
อยู่
pop in some new ones.
เลือดออกน้อยมากน้อยมากทุกคนเลือดน้อยมากครับผมเราก็ใช้วิธีการทิ่มนะครับผมทิ่ม ลงตรง นี่ฮะเดี๋ยวเราเล็งนิดนึงฮะ เป็นไงล่ะ โหเรียกว่าแบบ ดูนี่คือผมแบบ เกินไป
Crack the ribs, remove the old lungs,
โอเคเรา เอาออกแล้วครับผม
pop in some new ones.
ทีนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องหยุดเลือดของบ๊อบมาด้วยยูสุไซรัปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา เนี่ยทิ่มหยุดเลือดครับผม เรียบร้อยฮะ หมดปุ๊บโยนทิ้งฮะแล้วก็เราใช้เป็น เลือดแดง
Crack the ribs, remove the old lungs, pop in some new ones.
โอ้ ย เอาไม่ได้อีกเอาไปก่อน อุปกรณ์แพทย์ต้องวางอย่างถูกที่ถูกทางอะ ฉีดเลือดให้ก่อน เพื่อเติมเลือดผมบอมก็คลายแขนมาฉีดตรงจักรูเลยพอดีฮะ โอเคฮะ
Crack the ribs,
แล้วเราก็จะเอา
remove the old lungs,
ปอดใหม่ไปใส่ให้แล้วก็คือตร งนี้ฮะตรง
pop in some new ones.
นี้เดี๋ยวผมมีตรงพื้นอยู่ฮะคือมีของใหม่แต่ว่าเราเห็นมีตรงพื้นอยู่เรามาใส่ก่อนครับคือเราใช้ของเก่าก่อนนะ มันขนมปังฮะเราต้องเอาที่มันเสร็จก่อนนี่น่าจะวางตรงนี้วางเรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้เหรอวะมันทำอย่างนี้เหรอวะ ฮะเดี๋ยวมันจะสกปรกด้วยเราก็ต้องเราต้องวางฟองน้ำไปด้วยฮะฟองน้ำ
Crack the ribs,
นะฟองเอาถัง น้ำ
remove the old lungs,
ใส่ไป ก่อน
pop in some new ones.
นะถังน้ำใส่ไปก่อน นะครับ แล้วก็มีฟองน้ำทำความสะอาดบ๊อบด้วยฮะต้องทำความสะอาดบ๊อบด้วยครับผมคืออาจจะแบบมันอาจจะเรียกว่าต้องเหมือนแบบ cleaning ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาของใหม่ใส่ลงไปเราควรจะ cleaning ให้เรียบร้อยก่อนทั้งตัวด้วยนะครับเรียบร้อย
Crack the ribs,
นิ่งก่อนนะฮะ อันนี้คือโอเคแล้วเรียกว่าบ๊อบสะอาด
remove the old lungs,
แล้วนะฮะเราก็จะ
pop in some new ones.
เริ่มทำการ ใส่ปอดต่อนะครับเดี๋ยวเรา ก้มไปเก็บตรงพื้นนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็วางนะครับได้เสร็จแล้วนะฮะเรียบร้อยเลยสวยเลย แล้วก็ต้องวางเล็งอ่ะ
Beautifully done. Remember,
ผ่านเหรอ
removing an organ with a tool will result in much lower blood loss.
อย่างนี้ก็ผ่านเหรอ ใช่เหรอ
When my friends and I built this place, we hope to open up the mysteries of surgery to the world.
บ้า <laughs> แล้วกูผ่านได้ยังไง ก็ไม่รู้
We believe anyone, no matter their background, can become a surgeon.
เป็นไงเอาเรื่องทุกคนยังไงก็
As you can see,
ขอบคุณทุกคนมากๆครับมี part ต่อไม่รู้ไม่แน่ใจ
all it takes is a can-do attitude.
ขอบคุณทุกคนมากครับยังไงผมฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยครับผ่านเลยอย่าง perfect นะยังไงผมรบกวนทุกคนกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะให้ผมคลิปนี้สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้าละกันนะคะทุกคนนะ บ๊ายบายครับ จินตลาไปแล้วนะจินตลาไปแล้วนะครับพี่น้องบ๊ายบายครับ